กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างเช่นเคยค่ะ พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านฟังได้รับทราบเช่นเคยค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดช่วยเหลือประชาชนนำรถยนต์บรรทุกน้ำ รถบรรทุกสัมภาระ รถยนต์บรรทุกขนาดเล็ก ประสานการปฏิบัติกับส่วนราชการ หลังจากระดับน้ำลดลงนะคะ สถานการณ์กลับเข้าสู่สภาวะปกติ ได้ดำเนินการเข้าช่วยเหลือฟื้นฟู ทำความสะอาด กวาดเศษดินออกจากบริเวณชุมชน และมอบน้ำดื่มสะอาด เพื่อนำไปแจกจ่ายพร้อมอาหารให้แก่ผู้ประสบอุทกภัย ทั้งนี้ก็ยังได้มีการจัดเตรียมในด้านกำลังพลยานพาหนะ พร้อมให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเมื่อได้รับการร้องขอ ณ ชุมชนตลาดสายลมจอย ตำบลแม่สาย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ ตอนนี้ที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดติดตามมาตรการผ่อนคลายและช่วยเหลือประชาชน ตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลายในระยะที่ 1-6 ในการบังคับใช้ 5 มาตรการหลัก ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ผลการประเมินอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ โดยชุดตรวจของเราได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติม และเน้นย้ำการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดต่อไป ในพื้นที่อำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองนั่นเองค่ะ ไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ